น้องๆ เคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้สมัครบางคนค่ะ ถึงติดปีกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงสนาม และแม้แต่ตัวพี่จุ๋มเองค่ะ ก็ติดปีกครั้งแรกที่ตัวเองลงสนามได้เหมือนกัน ทั้งๆที่พี่จุ๋มเองไม่ใช่คนที่สวยที่สุด และแน่นอนค่ะ พี่จุ๋มไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่จุ๋มไม่ใช่คนที่แต่งตัวดี grooming เป๊ะที่สุดในวันนั้นนะคะ แต่ทำไมกรรมการถึงตัดสินใจเลือกพี่จุ๋มทั้งทั้งที่พี่จุ๋มเองไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นลูกเรือมาก่อน และพี่จุ๋มเองค่ะ ก็ไม่เคยสมัครกับสายการบินไหนมาก่อนกาตาร์แอร์เวย์เลย พูดง่ายๆก็คือพี่จุ๋มกระโดดลงโปะเชะกรรมการรับพี่จุ๋มเข้าทำงานและอยู่ยาวกับสายการบินไปถึง เก้า ปีด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะพี่จุ๋มจะมาแชร์insight นะจากประสบการณ์ของตัวเองเลย ที่ทั้งใช้เองนะ และสอนลูกศิษย์พี่จุ๋มสังเกตได้เลยค่ะว่ากลุ่มลูกศิษย์ที่ติดปีกไปแล้ว เขาจะมีกระบวนการคิดและวิธีการกระทำบางอย่าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะ